มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จ๊อบยอมพูดแล้วค่ะ จากกรณีที่แตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดาราและนักแสดงชื่อดังหายจากเรือ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัย ร่วมกับนักประดาน้ำนะคะระดมกำลังลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาวตั้งแต่ช่วงกลางดึกของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานว่าพบดาราสาวแตงโมนิดาท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็แฟนๆ ค่ะ 28 กุมภาพันธ์ 65 หนุ่มกรรชัยเผยในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงกรณีของแตงโมนิดานะคะว่า จากที่หลายคนอยากจะให้ผมได้พูดคุยกับคนที่อยู่บนเรือ ผมได้เดินทางไปพูดคุยมาแล้ว โดยทั้ง 4 คนก็คือปอ จ๊อบ กระติก แซน จะมาออกรายการโหนกระแส ส่วนโรเบิร์ตไม่มาไม่รู้ทำไม โดยกรรชัยได้เปิดแชทกระติก ได้ทักหาแตงโม เพื่อชวนไปล่องเรือกับแก๊งเพื่อนๆค่ะ เกี่ยวกับประเด็นเสื้อขาดที่มีภาพหลุดและภาพที่มีการบอกว่ากำลังทำแตงโมนั้น จ๊อบเองได้ตอบคำถามว่าภาพหลุดนั้นออกมาก็คือผมกำลังจะเสียบกันชนเรือ และติดทุ่นอยู่เรือกำลังจะจอดเทียบท่า ไม่ได้เป็นการกระทำอะไรแตงโมแต่อย่างใดค่ะ จ๊อบนะคะยอมพูดแล้วค่ะเผยถึงภาพหลุดนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแตงโมนิดาอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ